นี่พามาดูสินค้า Racing Boy เข้าเพิ่ม GPV 2 ยกชุดสีดำ แล้วก็มีกระทุ้งคลัตช์มีทั้ง 12.7 มิล แล้วก็ 14 มิล
ของเข้าแล้ว
ใช่
หายไปประมาณเดือนสองเดือนได้
ใช่ แล้วก็มีปลอกแฮนด์ตัวนี้รุ่น H77 นี่ สีดำ แล้วก็มีกันสะบัด S-Line สีทอง นี่ ปั๊มล่างมีตัวปรับข้างเข้า ปรับข้าง2 pot แล้วก็4 pot หูชิดนี่4 pot หูชิดรุ่น R1 2 pot รุ่น R55
สี่ pot ก็มีซ้ายกับขวา
ใช่ มีแยกซ้ายกับขวาอีก แล้วก็มีนี่ตรงรุ่น Giorno คลิก150 160 ใช่ประมาณ1,000กว่าบาทตัวนี้เป็น2
ตัวนี้ ประมาณ1,200
pot ตัวนี้เป็น2 pot ใหญ่กว่าของเดิมอีกนิดนึง
มีกี่สีอะเนี่ย
ตัวนี้มีเข้าสีสี สีเงิน สีดำ สีเทา แล้วก็สีแดง นี่มีเข้าสีสีเปิดสีให้ดู อันนี้แดง นี่สีเงิน อันนี้สีดำ แล้วก็สีเทา นี่เทาก็จะเป็นเทาเข้มๆ คล้ายๆเทาลัมโบ นี่ แล้วก็มีปั๊มหลังของ NMAX เข้าเป็นรุ่น S2 นี่ตรงรุ่น NMAX ไม่ต้องเปลี่ยนจาน ไม่ต้องเพิ่มขา แล้วก็มีกระจก นี่กระจกตรงนี้ มีสีดำกับสีทองเข้าเพิ่ม แล้วก็
ปกติมีดำทองแดง
ใช่ มีทั้งหมด3สี ตอนนี้มีสีดำกับสีทองเข้าเพิ่ม แล้วก็มีปลอกแฮนด์นากามากิ นี่ มีสีดำเทา ดำน้ำเงิน แล้วก็สีดำแดง กระปุกปั๊มทรงกลม CNC มีเข้า3สี นี่ แดงเงินดำ ปั๊มตู้ปลา E2 นี่สีดำเข้าเพิ่ม มีทั้งซ้ายและขวาตัว E2 นี่ ถ้าสำหรับ E2 ตัวนี้ก็จะมีสีดำกับสีเงิน แล้วก็มีกระทุ้งเบรกหลัง S1 ตัว 14 มิล มีสีแดง สีไทเท สีทอง นี่แล้วก็มีสีเงิน
แล้วก็มีสีน้ำเงิน
ใช่ แล้วก็มีปั๊มบน RS1 หรือตัวคาร์บอนนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ 17 มิล มีทั้งซ้ายและขวา ก้านเป็นคาร์บอน ตัวสีเทา นี่ ปรับระดับได้เมื่อกี้ฝั่งซ้าย นี่ฝั่งขวา ฝั่งขวา ตัวก้านเป็นคาร์บอนเหมือนกัน ก้านคาร์บอน 17 มิล ซ้ายขวา ครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เพจ B Shop Bike หรือเข้ามาดูสินค้าจริงได้นะครับ ที่หน้าร้าน B Bike Shop